ไม่คิดว่าลูกค้าจะมาหาเราทุกวัน ทานได้ยังไงในเมนูแค่นี้ แต่เขาก็สั่งได้ทุกวัน มีความสุขว่าวันไหนเขาหายไปเราก็เหงาเหมือนกัน แล้วป้าจำลูกค้าเราได้ทุกคนเลย
สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ป้าหญิงนะคะ เป็นเจ้าของร้านบ้านหญิง จุดเริ่มต้นเรามีร้านตัดเสื้อผ้า ชื่อร้านเอาลุก พอฟองสบู่แตกเท่านั้นน่ะ ป้าก็เลยทำไงดีที่จะให้ธุรกิจอยู่รอดแถวสยามนะมีที่เรียนพิเศษเยอะแยะ และอาหารที่บ้านป้าก็ทำให้ลูกทาน เราก็คิดว่าเออเราให้เด็กคนอื่นบ้างดีกว่านะ ป้าก็เลยตัดสินใจแบ่งร้านมาทำร้านอาหาร ข้าวไข่ข้นเนี่ย ลูกป้าเนี่ยเขาทำทาน
ข้าวไข่ข้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันสงกรานต์ปีหนึ่งแล้วในตู้เย็นเนี่ยเรามีไข่อยู่แล้วเป็นคนชอบทานไข่ดาวไม่สุกมากอยากจะลองดูแบบอ่ะถ้าไข่เจียวไม่สุกมันจะเป็นยังไงแล้วก็ทำทานก่อน พอแม่ลองแม่ก็บอกเฮ้ยอร่อยว่ะอ่ะลองใส่เมนูดูซึ่ง feedback ที่ได้ก็คือเป็นเมนูไข่ข้นที่ทุกคนรู้จักกันแบบทุกวันนี้นะครับ บางอย่างเรารู้สึกว่ามันอาจจะ control ไม่ได้ไข่ดิบหลายคนก็กลัวก็เลยพัฒนาตัวเองจนแบบอ่ะทำฟาร์มไข่เลยละกันถ้าเป็นฟาร์มไข่ออร์แกนิกลูกค้าน่าสบายใจที่สุดไก่พวกนี้จะวิ่งเล่นคุยหาข้าวกินเองพวกเขาเนี่ยไม่เครียดเขาก็จะผลิตสิ่งที่มีความสุขให้เราและความสุขมันคือความหอมหวานของชีวิตมันคือความอร่อย และไข่ข้นที่ดีควรทำในกระทะที่เป็นกระทะทรงกลมจะอร่อยกว่าเทคนิคมันคือการเร่งไฟแรงเพื่อให้เนื้อไข่ด้านล่างจับตัวจับตัวพอจนไข่ไม่แตกตัวออกจากกันแล้วลดไฟลงเพื่อให้ไข่ข้างบนเนี่ยค่อยๆสุก แล้วถึงสามารถร่อนไข่ออกมาจากกระทะบนข้าวได้แค่นี้ก็คือความหวานของไข่ดิบยังอยู่แต่ไข่เป็นทรงไม่แตกไม่ฉีก
แล้วกับการทำครัวรสชาติต้องให้สะอาดวัตถุดิบต้องดี ใส่ใจลูกค้าแม่ถือว่าสำคัญที่สุด
บ้านหญิงมันคือร้านอาหารที่แบบมีความเป็นบ้านนะคือสูตรอาหารหรือว่าการปรุงมันคือการใส่ใจ
เราจะรู้ดีกว่าคนอื่นเพราะลูกเราบอกเราและเราใส่ใจในลูกเรา
ยังภูมิใจได้อวดอาหารไทยที่อร่อยสำหรับคนไทยและคนต่างชาติต้องว้าวทุกครั้งที่ได้ทาน
เออแม่คิดว่าบ้านหญิงก็ยังเป็นหลังเดิม
แม่เป็นคนสยามรุ่นเก่าแก่สุดเลยนะ เราอยู่ประมาณตรงนี้ตำแหน่งของบ้านหญิงเก่าใช่ไหมแม่ จำได้เพราะว่า เพราะว่ามันเยื้องกับร้านนี้จำตำแหน่งได้